สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับฝนพี่น้อง มามื้อนี้ฝนสิพาพี่พาน้องมากิน ส้มตำปลาเผาพี่น้องส้มตำปลาเผามื้อนี้คืออยากปลาเผา ส้มตำแซ่บๆพี่น้อง มาค่ะมากินนำกันเด้อส้มตำปลาเผานี่ผักแกล้มกันหลายแนวอยู่พี่น้อง นี่ภาพก็สิเต็มจอนิดนึงเพราะว่า จานมันสองจานพี่น้องเต็ม มามามา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำเด้อค่ะ มามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง หน่อไม้ก็มีที่พี่น้องเอาขึ้นมันเต็ม ได้หน่อไม้ วางนี่ซะเกิน หน่อไม้จากสวนพี่น้อง คนสิเอาวางไว้ข้างๆกัน มันเต็มมันเต็ม ตั้งบ่ได้ระดับบ่ได้เห็นบ่พี่น้องเนี่ยเด้อ ส้มตำปลาเผา เป็นแก้มปลาเผาแซ่บๆเนี่ย ตำเองเผ็ดๆเลยพี่น้องกับปลาเผา นี่ก็สิอย่า ตอนนี้อยากนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตักให้น้องเฟยอยากกัน ไปว่าอยากกินปลาเผาน้ำแต่ว่าเพิ่นบ่กินเลย เพิ่น บ่กินส้มตำพี่น้องได้สิแบ่งให้เพิ่น เด้อพี่น้องเอ้ย แรงๆมากิน ส้มตำ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ไกลอยู่ไกลมากินน้ำฝนเด้อ กินปลาเผา น้องเฟ้บอกกล้องพี่น้องแล้วตักให้เพิ่นก่อน เสร็จแล้วหนู แบ่งให้ลูกสาวน้ำพี่น้อง หนูกินกับข้าวเหนียวใช่ไหม ไป มีหน่อไม้น้ำเด้อพี่น้องพี่ หน่อไม้จากสวนไอ้พ่อ เพิ่นนั่นต้มมาให้อย่างดีเลยพี่น้องเลย พอดีกินกับส้มตำ หน่อไม้จากสวนเลยกับปลาเผา มาพี่น้องแซ่บๆนำกันนี่ อันนี้ก็แซ่บนะ มากินตรงนี้มั้ง ต้มกำลังจืดพอดีพี่น้อง เดี๋ยว เพิ่นสิขยับผักไว้ตรงนี้กัน เป็นเกี้ยงๆยังไงบ่พี่น้อง อยากใส่มือด้วยพี่น้องเลย ส้มตำเผ็ดๆคืออยากให้เผ็ดพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมาเด้อ คำใหญ่ๆเหมือนกันเด้อ คำแรกจวดเลย ผักกระไรเนี้ยพี่น้องอันนี้หอมปี ข้าวกาดขาว พี่น้องสีสัน ใช้พริกหลายมันนี่คืออยากเผ็ดๆให้มันสวง ตำใส่ ปูนาพี่น้อง ปูนาบ้านเฮาเนี่ย ตัวน้อย ถือกันคัก เป็นอะไร มันน้ำจีนมันน้ำพี่น้อง ทำไมคะ คนซื้อปลาเผา คนแถมนมจีนมันน้ำ ใจมือจังค่ะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อกินบ่สุภาพพี่น้องเอ้ย เป็นคือกันมาพี่น้องตามใส่ส่วน มันเป็นยังไงมันเป็นบ่แซ่บคือใส่มือไหม อันนี้เราส่วนไปซน จังไหนมื้อน้องเคยกินมือ เคยกินแบบใส่มือสิมันแซ่บกว่ากันไหมเนาะ ตำน้ำหลายๆเลยพี่น้อง คืออยากเผ็ดๆไหม เดี๋ยวนะอันนี้ หยิบยาก ทั้งส่วนทั้งมือเลยพี่น้องเอ้ย แบ่งปลาให้น้องเป้น้องเป้ไป นั่งกินข้างนอกแล้วฝนกินอยู่ในห้องพี่น้อง ตอนนี้ก็มันก็ค่ำแล้วพี่น้อง ฝนอัดคลิปตอนมืดแล้ว แล้วมากินในห้อง คุณใส่ใบเตยนะพี่น้อง ยัดแต่ไข่ยัดใบเตย เจ้านี่ปลาสดๆนะเนื้อหวาน ตัวบักง่ายเลย ปลาสดๆเนื้อมันสิแซ่บกว่ากันพี่น้อง น้ำจิ้มเพิ่นก็ให้มาอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าฝนมัน บ่ได้เอามากินแก้มมาตำส้มตำแล้ว มันกินแก้มมันส้มตำ ตำเอง เผ็ดๆในจังหน่อยพี่น้อง น้ำจิ้มเมื่อไรเป็นในเป็นแถมมา กินกันเราใหม่มันเผ็ดน้ำก้นนะพี่น้อง มึงยกให้เบิ่งพี่น้อง ยังมันตัวน้อยๆเลย ตัวบักง่าย ตัวละ120 บาท ได้หลายคัก น้ำใหม่ เผ็ดพี่น้องกินเส้นน้ำใหม่ มันสิออกหวานน้ำก้น แซ่บ บ่ให้ได้กินข้าวพี่น้อง มันกินส้มตำก่อน มันสิแสบท้องมั้งบ่ ครับ เอาส่วนมากก่อน พอได้ค้นพี่น้อง นี่เขาได้ใส่ไปเลยเนาะ คนถนัดใส่มือ ตำเองเพื่อเองพี่น้องนะ ไก่ น้องพี่น้องส้มตำ แล้วน้ำดำๆมันไม่อย่างด้วยพี่น้อง น้ำปูตำใส่น้ำปูพี่น้อง สดเนื้อหวานครับ มาใส่ไปเลย เนื้อสดหวานๆเลยพี่น้อง หน่อไม้ มันหน่อไม้ไรบ้านเขาจบเลยเนาะหน่อไม้อีหยังนั่นแหละ ป้าเพิ่นเอา ตั้งแต่กวาดหน่อยๆเพิ่นเอามาให้ปลูก ไว้สวน ช่วงนี้ออกหลายฝนตก โอ้เผ็ด ตำเองเผ็ดเองพี่น้องเอ้ย แต่เสียบพี่น้อง จะขายน้องไม้ไล่ห่อล่ะ มากก็ใส่น้ำ ต้มจืดๆหวานๆ เข้ากันคักกับส้มตำ เครื่องเผ็ดเครื่องแซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำหูน้ำตาเลยพี่น้อง ต้มจืดๆแซ่บๆ คุณจอบมาก เบิดเครื่องตัว ตัวใหญ่คัก ส้มตำเกือบเบิด กินได้น้องใหม่เพชรนาดูเลยพี่น้องเลย เอาไว้แล้วพี่น้องกินอยู่ผู้เดียวบ่เบิดตัวใหญ่หลาย ตัวบักใหญ่เลยเต็มถาดเลย เป็นไงพี่น้องมื้อนี้พามาแซ่บๆแต่หัวค่ำเลยพี่น้องส้มตำ กับปลาเผา ค่ะขอบคุณเด้อค่ะสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของฝนเด้อค่ะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ฝนนำเด้อค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาแซ่บๆไปแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ววันนี้ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะพ้อกับฝนคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ